ชมประตูแห่งกาลเวลาจุดไฮไลท์ของวัดนี้ครับผม ขอพรหลวงพ่อขาวในวิหารครับ ไหว้ขอพรแม่นางปลื้ม
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับพ่อแม่คูก้าพาแซ่บอีกเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดแม่นางปลื้มนะครับ อยู่พระนครศรีอยุธยา พามาเที่ยวพามาเยี่ยมชม
ไปครับพี่น้อง บ่ต้องเอาหลายห่าง เจ้าดอกไม้มาไหว้พระกันเลยครับ จุดนี้จะเป็นจุดรับดอกไม้ไหว้พระครับ จะมีอยู่ด้านนอก รับจากตรงนี้ก็ไปจุดอยู่หน้าวิหาร ตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ของวัดนี้เลยครับ ประตูแห่งกาลเวลา
พามากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อขาวครับ ภายในวิหาร
จะเป็นวิหารหลวงพ่อขาว ประดิษฐานอยู่ด้านในครับผม เดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้ขอพรกันเลยครับ จุดธูปนี่ให้จุดด้านนอกวิหารนะครับ จุดธูปไหว้พระขอพรอยู่ด้านนอกก่อน แล้วค่อยเข้าไปกราบไหว้อีกครั้งหนึ่งอยู่ด้านในครับ นี่ครับ นี่เป็นหลวงพ่อขาว ปางมารวิชัย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1920 พร้อมกับสร้างวัดนะครับ ตามประวัติ บนหลังคาบนเสาก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับ ได้รับการบูรณะจากกรมศิลป์ครับ ตอนนี้ก็มีประชาชนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะแยะครับ หลวงพ่อขาว เรามาชมใกล้ๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ มีเสน่ห์มีมนต์ขลังพร้อมครับ เก่าแก่มาก สาธุ สาธุ นี่เราอยู่ในวิหารนะครับ วิหารหลวงพ่อขาว เชิญทุกท่านกราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ นี่ก็จะมีพระนเรศวรมหาราชครับผม
ทำบุญประจำวันเกิดนะครับ
หลังจากเข้าไปกราบพระหลวงพ่อขาวในวิหารมาครับ ก็ออกมาชมด้านนอกกันต่อเลยนะครับ ชมบริเวณรอบๆวิหารครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าพระอุโบสถครับ ฝั่งโน้นจะเรียกว่าวิหาร ครับผม ตอนนี้เป็นพระอุโบสถสีขาว ส่วนนี้เป็นวิหารหลวงพ่อขาว ผุพังไปตามกาลเวลาครับ เก่าแก่มาก นี่ก็เป็นเจดีย์ทรงระฆัง ล้อมรอบไปด้วยรูปปั้นสิงโต ตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อเศียรสามพี่น้องครับ มหาจักรพรรดิ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นศาลแม่นางปลื้ม เดี๋ยวจะพาไปเดินชมไกลๆ กันเลยครับ ตรงนี้เป็นวิหารหลวงพ่อขาวครับ จุดธูปขอพรด้านนอกนะครับ พามาเยี่ยมชมความเก่าแก่ของวัดแม่นางปลื้มครับ นี่เป็นวิหาร ฝั่งโน้นจะเป็นพระอุโบสถ เดี๋ยวไปชมศาลแม่นางปลื้ม รูปแบบสันนิษฐาน ประวัติเก่าๆ มันจะเป็นทรงระฆัง เจดีย์ทรงระฆัง รายรอบไปด้วยสิงโต พังไปเบิดแล้วครับ ผุพังไปตามกาลเวลา ตรงนี้เป็นศาลแม่นางปลื้มนะครับ กราบไหว้ขอพรกันได้ครับ
กราบไหว้ขอพรแม่นางปลื้มกันได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีธูปเทียนให้จุดไหว้ขอพรกันด้วยนะครับ ประชาชนก็เข้ามากันหลายครับ เข้ามาไหว้ เข้ามากราบไหว้ขอพรแม่นางปลื้มครับ ก็มีจุดเสี่ยงโชคพร้อมครับ
อันนี้อะ ตะเคียน เรือตะเคียนทอง อ๋อ ไม้พายนั่น ไม้พายแบบยาว เป็นเรือตะเคียน เสาตะเคียน มีระฆังไง เคาะระฆังเลย สิได้ปังๆ เอาตีทางใดก็ได้ ปัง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  ขอให้โด่ง ขอให้ดัง ก็จะประมาณนี้แหละครับ วัดแม่นางปลื้ม อยู่พระนครศรีอยุธยาครับ มาเที่ยวมาทำบุญกราบไหว้ขอพรกันเลยนะครับ วัดโด่งดัง ที่มีดาราซุปตาร์ยังเข้ามาทำบุญครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ บรรยากาศลมเย็นดี สุดยอดมากเลย เจอกันคลิปต่อไปครับ